สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ พบกับครูจุนใน EP ที่ 11 นะคะ EP นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องลักษณะสังคมและวัฒนธรรมของทวีปอเมริกาใต้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย อเมริกาใต้เป็นทวีปที่ภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นที่สูงค่ะ โดยมีเทือกเขาที่ยาวต่อเนื่องที่สุดในโลก ภายในทวีปมีป่าดิบพื้นใหญ่ที่สุดของโลกอยู่ในที่ราบลุ่มแม่น้ำอเมซอนนะคะทำให้มีพืชพันธุ์ธรรมชาติที่หลากหลาย นอกจากนี้ยังมีแร่หลายชนิด ซึ่งเป็นทรัพยากรที่สำคัญต่อเศรษฐกิจนะคะของทวีปอเมริกาใต้สำหรับประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมค่ะ และการทำเหมืองแร่นะคะ และเนื่องจากประเทศต่างๆเนี่ยในทวีปอเมริกาใต้ค่อนข้างที่จะมี ความเป็นมาทางประวัติศาสตร์นะคะที่คล้ายคลึงกันทำให้มีลักษณะทางสังคมและวัฒนธรรมที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ทวีปอเมริกาใต้ประกอบไปด้วยประชากรถึง 4 กลุ่มใหญ่ด้วยกันก็คือ ชาวอินเดียนพื้นเมือง ชาวยุโรปซึ่งเข้ามาตั้งถิ่นฐานราวๆพุทธศตวรรษที่ 20 นะคะ ชาวแอฟริกา และก็กลุ่มเชื้อชาติผสมค่ะ ประชากรส่วนใหญ่ก็จะนับถือศาสนาคริสต์และใช้ภาษาสเปนเป็นภาษาราชการค่ะ ต่อไปเราจะมาดูรายละเอียดนะคะของ การกระจายความหนาแน่นของประชากรค่ะ ต่อไปเรามาดูการกระจายความหนาแน่นของประชากรนะคะ นักเรียนสามารถดูแผนที่ในหนังสือเรียนนะคะหน้า 484 ประกอบได้ค่ะ จุดหนึ่งจุดสีแดงนะคะที่นักเรียนเห็นในแผนที่ก็คือแทนจำนวนประชากร 1 จุดต่อ 50,000 คนนะคะ ดูที่คำอธิบายสัญลักษณ์มุมขวามือนะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่าประชากรในทวีปอเมริกาใต้เนี่ยส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในเขตเมืองมากกว่าชนบทนะคะ นักเรียนจะเห็นว่า มันจะค่อนไปทาง ทิศตะวันออกนะของทวีปมากกว่า โดยเฉพาะในประเทศอุรุกวัยนะคะ ซึ่งอุรุกวัยน่ะ มีประชากรที่อาศัยอยู่ในเมืองนะคะมากที่สุดรองลงมาก็คือประเทศอาร์เจนตินานะคะและเวเนซุเอลาตามลำดับค่ะ เนื่องจากการขยายตัวของชุมชนเมืองและประชากรส่วนใหญ่เนี่ยอพยพมาจากชนบทก็เพื่อเข้ามาประกอบอาชีพนะคะหางานทำในเมืองนั่นเอง ส่วนประเทศที่มีประชากรอาศัยอยู่ในชนบทนะมากกว่าในเมืองก็คือประเทศกายอานานะคะ ซึ่ง ประชากรส่วนใหญ่เนี่ยที่อยู่ในชนบทก็จะประกอบอาชีพเกษตรนะคะเป็นหลักนะคะ ทีนี้เมื่อพิจารณาในทุกๆประเทศแล้วเนี่ยจะพบว่าอัตราการเกิดของประชากรนะคะมีมากกว่าอัตราการตายนะคะซึ่งจะส่งผลให้ประชากรเนี่ยมี เพิ่มจำนวนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แต่เมื่อเราลองมาพิจารณาสัดส่วนของประชากรตามอายุนะคะจะพบว่าประเทศที่มีสัดส่วนของประชากรนะคะที่มีอายุมากกว่า 65 ปี หรือประชากรสูงวัยมากที่สุดนะคะก็คือประเทศอุรุกวัยเช่นเดียวกันค่ะถึง15%ด้วยกันนะคะสำหรับประชากรที่มีอายุต่ำกว่า 15 ปี หรือประชากรวัยเด็กนะคะมากก็คือประเทศโบลิเวียค่ะถึง32%นะคะแต่เมื่อพิจารณารวมนะคะระหว่างประชากรสูงวัยกับประชากรวัยเด็กเนี่ยจะพบว่าทุกประเทศในทวีปอเมริกาใต้นะคะมีปริมาณประชากรวัยพึ่งพิงนะคะก็คือสูงเลยก็คือระหว่าง ร้อยละ 32 ถึงร้อยละ 39 นะคะซึ่งถือว่าเยอะพอสมควรนะคะซึ่งถือเป็นภาระของรัฐบาลแต่ละประเทศในการพัฒนาเศรษฐกิจและก็สังคมของประเทศนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้ลักษณะทางสังคมและวัฒนธรรมนะคะ ก่อนการเข้ามาของชาวยุโรปในพุทธศตวรรษที่ 20 นะคะ ดินแดนในทวีปอเมริกาใต้แห่งนี้ก็เป็นแหล่งตั้งถิ่นฐานของชาวอินเดียนค่ะ เชื้อชาติมองโกลอยหลายเผ่านะคะ ก็ซึ่งสันนิษฐานได้ว่าน่าจะอพยพมาจากทวีปเอเชียของเรานั่นเองนะคะ ชาวอินเดียนเหล่านี้ก็กระจายตัวอยู่ทั่วในทวีปอเมริกาใต้ค่ะ อารยธรรมของชาวอินเดียนในทวีปอเมริกาใต้ที่สำคัญก็อย่าง เช่นอารยธรรมอินคานะคะ ซึ่งเด็กๆหลายคนก็น่าจะเคยได้ยินมาแล้วนะคะ ซึ่งตั้งถิ่นฐานบริเวณทะเลสาบติติกากานะคะ ต่อมาพวกอินคาเนี่ยก็ได้ขยายอำนาจนะคะ จนอยู่เหนือชาวอินเดียนเผ่าอื่นๆได้ แล้วก็สามารถก่อตั้งจักรวรรดิอินคาได้สำเร็จเมื่อราวๆพ.ศ. 1743 นะคะ มีเมืองกุสโกนะคะ เป็นเมืองหลวงค่ะ
ศตวรรษที่ 15 กษัตริย์ประชาคุตี้หรือประชาคุเตก ซึ่งเป็นกษัตริย์องค์ที่ 9 ของจักรวรรดิอินคา ก็ได้เริ่มขยายจักรวรรดิอินคาออกไป โดยให้เมืองคุสโคนั้นเป็นจุดศูนย์กลางการปกครอง พอถึงช่วงศตวรรษที่ 16 จักรวรรดิอินคาก็ได้กลายเป็นจักรวรรดิที่ใหญ่ที่สุดในทวีปอเมริกาใต้ เพราะมีอาณาบริเวณตั้งแต่ตอนใต้ของประเทศโคลอมเบีย ยาวไปจนถึงบริเวณตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศอาร์เจนตินาเลยทีเดียว
Wow. Mira. Uri in Cusco.
This distance is nearly the horizontal width of the continental United States. Machu Picchu, located at the center of this once expansive empire, is one of the few well-preserved remnants of the Inca civilization. Built around the mid-15th century, Machu Picchu is a stunning example of the Incas' engineering feats. The Inca constructed Machu Picchu's palaces, temples, terraces, and infrastructure using stone, and without the help of wheels or tools made of steel or iron. One particularly notable aspect of their construction is foregoing the use of mortar, a material often used to bind stones together. Nonetheless, the stones of Machu Picchu were cut so precisely that they snugly fit together. Located on two fault lines, Machu Picchu often experiences earthquakes, but because of the stones' exceptional cut and fit, they bounce during tremors and then are able to easily fall back into position. These engineering marvels have preserved Machu Picchu's remarkable condition for over 500 years.
ต่อมาในปีพ.ศ. 1970 ค่ะ มีนักสำรวจชาวสเปนชื่อฟรานซิสโก ปิซาโรนะคะ ได้เดินทางมาถึงจักรวรรดิอินคา และสเปนได้ยึดครองเมื่อพ.ศ. 1976 นะคะ ตามมาและให้นับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกค่ะ จึงเป็นที่มาของการเผยแผ่คริสตศาสนาในดินแดนแห่งทวีปอเมริกาใต้นะคะ ชาวอินเดียนที่อยู่ตามหมู่บ้านที่ห่างไกลก็ยังคงมีการรักษา อารยธรรมดั้งเดิมไว้นะคะ ก็อย่างเช่น ภาษาขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะ ซึ่งมีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้เข้ากับประเพณีของศาสนาคริสต์ด้วยค่ะ